ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เพจ MANTRAPARAMI วิถีแห่งมนตรานะครับ วันนี้เสกก็จะมาทำคลิป random นะครับ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครโดยตรงนะ คุณเลือกเป็น Pick a Card วันนี้ใช้ไพ่นะครับ แสงสุขนะครับของอาจารย์สมบูรณ์สุขในการทำนายนะครับนะมาเริ่มกันเลยนะครับว่า วันนี้นะครับ นะไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับ ในระยะเวลา 3 วัน 7 วันนะครับ หรือใกล้ๆนี้นะจะเกิดเหตุการณ์ใดๆกับคุณบ้างนะครับ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวโดยรวมนะอาจจะไม่ได้เจาะจงนะอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับท่านนะครับนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับนะ ครับขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าและของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ช่วยเปิดทางในการทำนายดวงด้วยเทอญนะครับ แป๊บนึงนะครับ นะผมวันนี้นะครับผมจะ มาทำกองไพ่ไปทั้งหมดนะครับ6กองนะคุณชอบเลขไหนชอบกองไหนก็นะครับ เลือกกันนะครับวันนี้ผมจะทำเลข1 2 3 4 5 6นะครับให้คุณเลือกชอบเลขไหนนะครับก็ นะเลือกได้เลยนะครับนะ ให้เวลาคุณเลือกก่อนนะครับผมจะไม่ทำไว้เป็นกองนะผมจะหยิบ ไปเรื่อยๆนะครับให้แต่ละเลขเลยนะครับ โอเคนะครับนะคุณมีเลขในใจกันหรือยังนะครับ1 2 3 4 5 6ชอบเลขไหนนะครับนะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน3วัน7วันนี้หรือระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับของคนที่มาเจอคลิปนี้จะเป็นอะไรมาฟังกันนะครับ สำหรับคนเลือกเลขหมายเลข1นะครับ หมายเลข1นี่คุณได้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่านะครับตอนนี้หากคุณขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับช่วงนี้ใกล้จะได้แล้วนะครับนะท่านนะถึงเวลา พร้อมแล้วที่คุณจะได้รับนะเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะครับนะท่านประทานพรให้คุณอย่างแน่นอนในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับนะคุณมีความสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครไปขอพรจากนะหากเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็นะครับนะท่านประทานให้อย่างแน่นอนสำหรับคนที่ได้หมายเลข1หรือว่าเลือกหมายเลข1นะครับต้องบอกว่าคุณพรที่คุณขอตอนนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับหรือหากคุณขอเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับช่วงระยะเวลาใกล้นี้นะครับการเงินของคุณก็จะได้เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอนสำหรับคนเลือกหมายเลข2นะครับนะ หมายเลข2นี่กำลัง นะโอ้ สำหรับคนเลือกหมายเลข2นะครับบอกเลยว่า คุณกำลังไปรักคนมีเจ้าของหรือแอบไปชอบคนมีเจ้าของอยู่หรือเปล่านะครับนะบอกเลยว่า นะคนที่คุณแอบชอบอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นคนมีเจ้าของหรือเขานะครับมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วมาหยิบยื่นมิตรไมตรีหยิบยื่นความรักให้กับคุณก็เป็นได้นะครับหรืออาจจะตกไปเป็นมือที่3โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ สำหรับคนเลือกกองที่3นะช่วงนี้คุณทะเลาะหรือหันหลังหาใครกันหรือเปล่านะครับนะ หากคุณกำลังทะเลาะกันหรือมีปัญหากับใครอยู่นะครับนะตอนนี้เขาแอบมองแอบส่องคุณนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะอยู่ในช่องทางไหนก็ตามนะเขา แอบตามมองตามส่องคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนะสำหรับคนเลือกกองที่4นะครับนะ คุณ กำลังจะได้รับเงินนะครับนะการจัดสรรปันส่วนเงินนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้มา จากอะไรนะคุณทำธุรกิจหรือการลงทุนอะไรนะครับตอนนี้คุณกำลังจะได้แบ่งสรรปันส่วน ในเงินก้อนก้อนนั้นนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนที่คุณนะครับไปวางไว้นะครับไปลงทุนไว้นะครับอาจจะผลิดอกออกผลนะคุณก็จะแบ่งบางส่วนนะคุณจะได้ไปท่องเที่ยวนะหรือคุณอาจจะได้แบ่งสรรปันส่วนในการ ท่องเที่ยวหรือคุณอาจจะได้รับเลือกนะครับให้ไปท่องเที่ยวนะหากนะ บริษัทไหนมีโบนัสเกี่ยวกับการท่องเที่ยวคุณอาจจะเป็นตัวเลือกนั้นที่จะได้ไปท่องเที่ยวนะหรือได้ไปต่างประเทศได้เดินทางนะครับไปกับครอบครัวหรือกับคนที่คุณรักก็เป็นได้นะครับสำหรับคนเลือกกองที่5นะครับตอนนี้คุณกำลังนะงอนกับแฟนอยู่หรือเปล่านะครับนะหากคุณงอนกับแฟนอยู่ตอนนี้นะครับหรืองอนกับใครหรือทะเลาะกับใครตอนนี้นะเขากำลังจะ เข้ามาง้อคุณนะครับมาขอคืนดีนะมามอบความรักความ นะจริงใจให้กับคุณนะครับเขาจะมาตามง้อคุณอย่างแน่นอนสำหรับคนเลือกไพ่กองที่5นะครับไพ่กองที่6นะครับนะหมายเลข6นะครับ หากคุณไม่สบายนะครับนะหากคุณไม่สบาย หากคุณไม่สบายหรือมีผู้ใหญ่ที่ไม่สบายอยู่นะครับนะตอนนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะครับนะ ผู้ใหญ่หรือญาตินะครับผู้ใหญ่ของคุณหรือคนรู้จักของคุณนะครับที่ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ตอนนี้นะครับใกล้จะหายแล้วนะใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับนะสำหรับคนที่กำลังคิดถึงนะหรือมีญาติที่ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ตอนนี้นะครับนะตอนนี้เขาใกล้ที่จะนะดีขึ้นนะครับสภาวะดีขึ้นอาจจะใกล้ที่จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับนะหรือใกล้ที่จะได้หายจากโรคที่เป็นอยู่นะครับนะ สามารถที่จะนะ ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะครับสำหรับนะคนเลือกไพ่แต่ละกองนะครับนะอันนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะเป็นคำพยากรณ์คร่าวๆนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะ ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงหรือเป็นดวงโดยตรงนะครับ สามารถปรึกษาหมอดูที่ท่านนะครับชื่นชอบหรือท่านไว้วางใจได้นะครับ อันนี้เป็น Pick a Card เป็นดวงโดยรวม อาจจะไม่ตรงกับท่านโดยตรง แต่อาจจะเป็นภาพรวมนะครับ หากคุณเปิดมาเจอคลิปนี้แบบ random แบบสุ่มนะครับ ดวงนี้นะครับก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันหรือ 7 วันหรือในระยะเวลาอันใกล้นี้ หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับนะเอาเป็นว่านะครับใครได้คำทำนายดีๆนะครับ ก็ขอให้น้อมรับนะคำทำนายดีๆนี้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ MANTRAPARAMI เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ